สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนากุมและราศีกุม คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ราศีกุมคือคนที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ แทน สิบสอง ภพเรือนของชาวกุมในช่วงพฤศจิกายนนี้ ใบแรกเป็นภพตนุค่ะ ตัวตนของคุณมาดูว่าตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่หนึ่งขอไพ่ให้กับชาวกุมหน่อยค่ะ ไพ่ชาวกุมใบที่หนึ่งตัวตนคือไพ่ Hermit ไพ่ Hermit เป็นไพ่พระฤาษี ไพ่ใบนี้จะทำให้ชาวกุมรู้สึกอยากจะปลีกวิเวกหรือมีโอกาสที่จะได้อยู่ตามลำพังเงียบๆ ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น อยู่ในโลกส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยชอบอะไรที่วุ่นวาย ไม่ค่อยชอบการออกงานสังคมเท่าไหร่ หรือมีเหตุที่จะ ได้อยู่ปลีกวิเวก ได้เดินทางท่องเที่ยวไปตามลำพังอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของสติปัญญา คุณจะมีสติปัญญาเฉียบแหลม คุณจะมีความคิดความอ่านที่เหมือนกับบรรลุวุฒิภาวะ บรรลุบรรลุสัจธรรมของชีวิตนะคะ เรียนรู้ชีวิตมาเยอะ แล้วก็ใช้ความประสบใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ทั้งหมดที่เคยเจอมาเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตได้ค่อนข้างดี มีความละเอียดรอบคอบ มีความสุขุม แต่อาจจะขี้เหงาหรือขี้น้อยใจไปนิดนึงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาชีวิตอะไรอยู่ ใครที่เจอปัญหานะ คุณจะพบทางออก คุณจะพบแสงตะเกียง คุณจะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณจะพบทางแก้ปัญหาปลดหนี้ ปลดล็อกชีวิตได้ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรเลย แปลว่าชีวิตของคุณจะยิ่งจะยิ่งดูเป็นคนที่ดูภูมิฐานมากขึ้น ดูน่าเคารพศรัทธา มีโอกาสได้ไปทำบุญ มีโอกาสได้ถือศีลกินเจ มีโอกาสได้เอ่อเข้าปฏิบัติอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพลังลี้ลับนะคะ หรือมีความฝันแม่น หรือว่ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนผู้หลักผู้ใหญ่ได้พบเจอกับผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ ไปแบบเงียบๆ ไปหาใครก็ไปแบบเงียบๆ ใครมาหาก็มาแบบเงียบๆ ไม่ค่อยได้ออกงานสังคมเท่าไหร่นะคะ เป็นคนมีกินมีใช้มีเงินมีฐานะดีนะคะ หน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จถ้าดูจากใบนี้ใบเดียวนะ แต่ว่ามันจะมีภพการเงินแล้วก็ภพการงานเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวเราค่อยดูไปเรื่อยๆเนาะใบที่สองขอดูกระดุมพระค่ะ การเงินของคุณเป็นไงบ้างชาวลัคนากุมราศีกุมค่ะอุการเงินเป็นไพ่เดท สองคนนี้หันหน้าเข้าหากัน พระฤาษีกับซาตานหันหน้าเข้าหากัน เอ่อเป็นไพ่ major ทั้งคู่ด้วย ทำไมผู้อ่านชอบชอบพูดไพ่ major ไพ่ major เพราะว่าเวลาที่ไพ่ major ออกมาเนี่ยเขาจะมีพลังในการในการพยากรณ์ค่อนข้างสูง ไพ่ major ก็จะมีพลังแรงมากกว่าไพ่ minor อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็น major มาทั้งสองใบ คุณจะเกิดการพลิกเปลี่ยน คุณจะได้รับ เออเขาเรียกอะไรอะชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดมาก่อน กระทันหันไหมไม่ถึงกับกระทันหันหรอกค่ะ มันอาจจะค่อยๆคลืบคลาน ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆหมุน ค่อยๆปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณ มารู้ตัวอีกที เอ้า เราเปลี่ยนมาขนาดนี้แล้วเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นแบบชัดเจนมาก เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากขั้วโลกเหนือเป็นขั้วโลกใต้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จากการสูญเสียหรือการผุพังกัน การบุบสลายหรือการเทบางอย่างทิ้งไป แล้วก็จะได้เป็นเงินทองกลับมานะคะ เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะด้วย ขายรถคันเก่าเราได้เงินมาแล้วก็ไปซื้อคันใหม่ หรือได้เงินจากการประกันภัย ได้เงินจากการสูญเสียอะไรบางอย่างไป แล้วได้เป็นเงินตอบแทนกลับมานะคะ ระวังการจ่ายเงินไปแบบก้อนใหญ่ๆด้วยนะคะ มีมีเกณฑ์แบบนั้น นะคะ เป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอาจจะมีเหตุให้คุณต้องจ่ายเงินเป็นก้อนใหญ่ๆ จ่ายค่าอะไร จ่ายค่ายานพาหนะ จ่ายค่าอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ จ่ายค่า จ่ายค่าเพิ่มพูนทักษะความรู้ค่าเล่าเรียนศึกษาก็ได้นะคะ ระวังหลงลืมกระเป๋าตังค์ ระวังเผลอวางเงินแล้วแบบว่าทำเงินหายนะคะ มาดูภพที่สามสหัสชาของชาวกุมค่ะ การเดินทางไปเยี่ยมเยือนผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาส ลูกหลานหรือญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนฝูงอาจจะเดินทางมาเยี่ยมคุณนะคะ จริงๆคุณชอบปลีกวิเวกคุณไม่อยากให้ใครมาพบเจอหรอกช่วงนี้ไม่อยากเจอใครมันเบื่อเบื่อสังคมอะไรเงี้ยอยากอยู่เงียบๆคนเดียวตามลำพังใช้สมองคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าก็ไม่วายคนที่จะมาเจอคุณมาพบคุณมาหาคุณนะคะ อาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้ หรือมาเยี่ยมมาเยือนก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทางไปเยี่ยมญาติสนิทที่เขาไม่สบายหรือว่าเพื่อนฝูงที่ได้ข่าวมาว่าเขาอาจจะไม่สบายหรือเขาเดือดร้อนอะไรบางอย่างจะจำเป็นที่ต้องไปเยี่ยมเยือนกันไปให้กำลังใจกัน อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความสำเร็จเขาโดดเด่นเรื่องความสำเร็จทางด้านการงานสองใบนี้เขาออกโดดเด่นเรื่องการเดินทางการเดินทางไกลหรือการได้พบเจอกับมิตรสหายใหม่ๆที่เป็นชาวต่างชาติต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนแปลกหน้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่นะคะใบที่สี่ขอดูพันธุของชาวกุมหน่อยค่ะ พันธุเป็นไพ่ของนักบวชหญิงเป็นไพ่ของแม่ชี แล้วไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่ของพระฤาษีพระฤาษีกับแม่ชีแล้วก็มีผีซาตานด้วย <laughs> ผู้อ่านมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ฟังได้รับรู้ได้ข่าวสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเกี่ยวข้องกับโลกแห่งความตายเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับพลังงานลี้ลับนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณค่อนข้างแรงนะช่วงนี้นะคะ พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางก็ค่อนข้างแรงพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะแรงในที่นี้เดี๋ยวเราขอดูไพ่ประกอบก่อนนะเดี๋ยวจะขยายความให้อีกทีหนึ่งณตรงนี้ก็มองว่าบ้านช่องที่อยู่อาศัยของคุณรวมไปถึงสำนักงานของคุณมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ <laughs> พูดเหมือนรายการผีเลยเนาะมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างซ่อนอยู่บางทีถ้าคุณมืดมัวในชีวิตหรือเจอทางออกอะไรไม่ได้พยายาม พูดจาหรือว่าอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือเจ้าที่เจ้าทางให้เขาช่วยเปิดทางสว่างให้กับคุณนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเราเองยืนหนึ่งนะตัวเพื่อนๆชาวกุมเองเป็นอันดับหนึ่งที่จะต้องเรียนรู้หรือว่าต้องต้องใช้สติปัญญาใช้จิตวิญญาณใช้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักในการแก้ปัญหาหรือว่าทำเขาเรียกอะไรอะดำรงชีวิตในรูปแบบที่มีสติให้มากที่สุดนะคะมีแต่ไพ่เตือนสติทั้งนั้นเลยแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม คุณจะเป็นคนพูดน้อยลงก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยพูดมากหรือว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแต่ว่าช่วงพฤศจิกายนนี้ผู้อ่านมองว่าคุณแทบจะปริปากพูดอะไรได้ได้น้อยมากไม่ค่อยโต้โต้ตอบอะไรกับใคร พูดไม่เยอะพูดไม่เก่ง <laughs> เป็นคนเงียบๆจะดูแบบเงียบๆขรึมๆซึมๆเศร้าๆนิดนึงมีอะไรก็เก็บไว้ในใจไม่ค่อยเปิดเผยความลับไม่ค่อยพูดคุยไม่ค่อยปรึกษาไม่ค่อยเล่าอะไรให้ใครฟังเก็บเอาไว้คนเดียว แบบเนี้ยแล้วก็ค่อนข้างเพื่อนน้อยด้วยนะคะในช่วงพฤศจิกานะ ที่อยู่อาศัยของคุณถ้าหากว่าที่บ้านของคุณเนี่ยมันมีลักษณะที่เป็นเสาต้นใหญ่สองสองต้นคู่กันปัดกวาดเช็ดถูอย่าให้หมองอย่าให้หม่นอย่าให้ฝุ่นเคลอะอย่าให้อะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานเป็นพลังงานเสียเป็นพลังงานที่ปิดกั้นโชคลาภทำให้มันขัดให้เงาวับเลยให้สะอาดเอาดอกไม้เอา เอาดอกไม้ที่มีลักษณะเป็นเครือมาแขวนหน่อยก็ดีเหมือนกับว่าปรับฮวงจุ้ยปรับพลังชี <laughs> ของของบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะดอกไม้ที่มีลักษณะเป็นพวงเป็น เป็นไม่ใช่ดอกเดียวโดเดนะคะเป็นแบบว่าเป็นพุ่มเป็นระยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้อยที่เสาสองต้นอะไรอย่างเงี้ยเช่นดอกกล้วยไม้หนวดฤาษีอะไรอย่างเงี้ยผู้อ่านเรียกถูกไหมไม้ประดับที่เป็นหนวดฤาษีที่มันจะเป็นแบบเป็นไซย้อยๆลงมาอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาแขวนที่อยู่อาศัยน่ะนะก็ดีที่ทำงานของคุณก็ดีใครที่ไม่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานเลยลองไหว้ดูนะคะอาจจะเปิดโชคลาภทางด้านการงานให้กับคุณก็ได้ พ่อแม่บรรพบุรุษเป็นห่วงคุณนะคะคอยดูแลคุณอยู่ไม่ว่าท่านจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าท่านเสียไปแล้วก็ตามเนี่ยมันสื่อถึงว่าดวงจิตดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่เสียไปอ่ะเขาเฝ้ามองคุณอยู่แล้วเขาเป็นห่วงคุณนะท่านใดที่อยู่ไกลบ้านหาโอกาสกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะเป็นการเสริมดวงด้วยนะคะ อ่ามาดูใบที่ห้าพกปุตตะบ้างค่ะพ่อแม่ไปแล้วปู่ย่าตายายไปแล้วมาดูลูกหลานบ้าง โอ้ลูกหลานเป็นสองเหรียญนะคะคุณจะมี โอกาสมีเกณฑ์ เอ่อมีพลังงานที่คุณจะต้อง support หรือช่วยเหลือลูกหลานค่อนข้างเยอะในช่วงนี้เพราะว่าคุณต้องเหมือนหมุนเงินเพื่อเขาคุณจะได้หมุนเงินเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อบริวาร เพื่อการศึกษาเพื่อการลงทุนอะไรบางอย่างโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารของคุณนะคะคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านแล้วคุณต้องดูแลพวกเขาอาจจะต้องส่งเสริมเอออาจจะต้องส่งค่าเล่าเรียนให้กับเขาจ่ายค่าเทอมให้กับเขาจ่ายค่า ซื้อเสื้อผ้าให้กับเขา จ่ายค่าซื้อรถให้กับเขา ดาวรถให้ลูกให้หลาน <laughs> อะไรประมาณนี้เธอไปผ่อนเอานะ เดี๋ยวแม่ดาวให้อะไรอย่างนี้นะคะ หรือซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีเช่นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆให้กับลูกให้กับหลาน มีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินไปเพื่อพวกเขานะคะ หรือกลับด้านกันพวกเขาอาจจะให้เงินคุณใช้ก็ได้ ซื้อโทรศัพท์มาให้คุณใช้ก็ได้ อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่ภาพรวมแล้วเราไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะเกิดกับฝ่ายไหนกันแน่ เรื่องราวเกิดสลับด้านกันได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณรับผิดชอบภาระลูกหลานบริวารในบ้านค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อให้อยู่ไกลกันก็ไม่วายที่จะโทรมาขอเงินคุณใช้อะไรประมาณนี้นะคะเขาเขาก็ต้องใช้เงินเยอะแหละ หรืออีกอย่างหนึ่งใครไม่มีลูกไม่มีหลานเป็นการหมุนเงินใช้เพื่อปูพื้นฐานชีวิตให้กับตัวคุณเอง บางคนคุณอาจจะอยากไปเรียนต่อไปศึกษาต่อไปเข้าไปเข้าคอร์สไปอบรมไปสัมมนา ไปเรียนโปรแกรมซื้อโปรแกรมอะไรต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของครูบาอาจารย์เป็นไพ่ของการศึกษาเล่าเรียนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะหมุนเงินไปกับตรงนั้น หมดเงินไปกับตรงนั้นก็ได้ หรือเดินทางไป take course อะไรบางอย่าง เพื่อกระตุ้นให้เพื่อกระตุ้นให้ชีวิตของตัวเองได้รับการพัฒนามากขึ้น หรือโดนเจ้านายสั่งให้ไปอบรม <laughs> อบรมเพื่อเพิ่มพูนทักษะเอามาใช้ในการทำงานอะไรเงี้ยมันจะหมดเงินไปกับตรงนั้นนะคะ มาดูใบที่หกนะคะ ใบที่หกเป็นอรินะคะ อริศัตรูคู่แข่งโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคนานา อุ๊ยอุ๊ยล่วงล่วงล่วงเนี่ยค่ะเป็นการเดินทางอีกแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล ไพ่อริเนี่ย มันจะมีคนที่ บางครั้งเราจะไปเจอคนที่พูดจาไม่ไม่เข้าหูนะ ชาวชาวกุมนะคะ เอ่อคุณจะไปเจอคำพูดหรือเจอบุคคลที่นิสัยไม่ดี พูดจาไม่เข้าหู พูดจาไม่รู้เรื่อง พูดแบบกระโชกโฮกฮากหรือไปไปเจอคนใจร้อนในระหว่างทางขับรถไปแล้วไปเจอพวกพวกใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ขอให้อดทนขอให้ใจเย็นๆ ขอให้เอาเอาเอาปัญญาเหนือเขานะคะ เราอย่าไปหลงกลเผลอใจร้อนโต้ตอบกับเขาไปนะ เพราะว่าเดทเนี่ยมันคือไพ่ของปัญหากันการปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใจร้อนเนี่ยเวลาไปเจอสถานการณ์อะไรร้อนๆเนี่ยถ้าเราร้อนตอบเนี่ยมันจะเป็นการปะทะรุนแรงแล้วทำให้คุณเสียเงินไพ่ใบนี้ขึ้นอยู่ในตำแหน่งการเงินของคุณนะคะ หรือบางทีมีคนมายั่วโมโหของคุณเพื่อที่จะเรียกทรัพย์สินเงินทองจากคุณก็ได้ระวังแก๊งตบทรัพย์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับค่ายวดยานพาหนะได้ด้วยค่าซ่อมแซม ระวังรถเหยียบตะปู ระวังล้อยางแบน จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือไปปะผุซ่อมแซมทำสีใหม่หรืออะไรใหม่เกี่ยวกับรถลาของคุณนะคะ มีโอกาสเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะต้องเจอแบบนี้นะคะ แค่แนวโน้มมันเกิดขึ้นแบบนี้เราก็ฟังไว้เพื่อเตือนสติให้เราเวลาขับรถเราก็จะได้ระมัดระวังตัวมากขึ้นไม่ประมาทอะไรแบบนั้นนะคะ คุณจะเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าคุณเป็นไพ่พระฤาษีคุณมีสติสัมปชัญญะเหนือเขา คุณมีสติปัญญาเหนือกว่าเขานะคะ คุณจะเอาชนะพวกเขาได้ด้วยปัญญาของชาวกลุ่มเอง ด้วยความนิ่ง ความเงียบ เอาชนะความความวุ่นวาย เอาชนะศัตรูด้วยความนิ่งสงบ และมีสมาธิของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มาดูใบที่เจ็ดพบปัตตนิคู่ครองนะคะ รวมไปถึงคู่หุ้นส่วนเพื่อนเพื่อนสนิท บัดดี้ เพื่อนต่างเพศได้ด้วย นี่ไง คุณได้ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบติดกับไพ่ราชา เอ้ยไม่ใช่ ไพ่หนึ่งดาบติดกับไพ่อัศวินดาบ ไพ่ใจร้อนนะคะ อันนี้เป็น อันนี้ใจร้อน แต่อันนี้เป็นการแก้ปัญหานะคะ คุณจะต้องสยบปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันร้อนๆข้างกายเรา หรือคำพูดของคนที่แบบพูด พูดจาไม่น่าฟังอ่ะ คำพูดของคนรักก็ตามนะคะ ติดกันเนาะ คำพูดของคนรักอาจจะทิ่มแทงเสียดแทงหัวใจของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้าทำไมพูดจากับฉันอย่างนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้ มันก็จะอาจจะมีอารมณ์ประมาณนั้นบ้าง คุณเอาชนะเขาได้ด้วยความนิ่งความเงียบ อย่าไปตอบโต้เด็ดขาด ตอบโต้เมื่อไหร่มีแต่เสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยให้เขาพล่ามไปเถอะ เขาอยากพูดอะไรก็พูดไป ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือคนรัก บางคนอาจจะเจอสภาพความรักที่กำลังละหองละแหง ความรักที่มุมใครมุมมัน ความรักที่มีปัญหาเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ แล้วต่างพูดกันน้อยมาก สื่อสารกันน้อยมาก อยู่ในบ้านเดียวกันแทบไม่คุยกันเลย บางคนจะออกแนวประมาณเนี้ย เจอบรรยากาศแบบเนี้ยนะคะ ส่วนท่านใดที่มีพลังงานความรักคู่ครองที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเครียดกับคำทำนายนี้นะคะ ปล่อยผ่านไปเลย ทีนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้แยกกันอยู่กับคนรักหรือว่าคู่ครองนะคะ คำว่าแยกกันอยู่ไม่ได้หมายความว่าจะทางใครทางมันนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทาง เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน หรือความจำเป็นบางอย่างก็ได้ ผู้อ่านมองว่าการสื่อสารการใช้คำพูดเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะไพ่หนึ่งไม้ เอ้ย ไพ่หนึ่งดาบมันคือไพ่ของการสื่อสาร การสื่อสารช่วงนี้อะไรที่เป็นคำพูดรุนแรงจะทำให้เสียมากกว่าได้นะคะ ใบที่แปดค่ะอ๋อ ส่วนคู่หุ้นส่วนนะคะ คู่หุ้นส่วนทางธุรกิจผู้อ่านมองว่าช่วงนี้รอดูกันไปก่อน ติดตามข่าวสาร ศึกษาดูใจ ใครที่จะมาร่วมลงทุนร่วมหุ้นกับเรา มาเป็นเพื่อนสนิทกับเรา ใครที่เข้ามาตีสนิทกับเรา เรามีโอกาสได้ได้พบเจอกับคนคนนี้บ่อยๆ หรือว่าเพื่อนต่างเพศอะไรที่เข้ามาอะไรเงี้ยผู้อ่านอยากจะให้ยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเขา ให้ศึกษากันไปเรื่อยๆ ให้ดูเขาไปนานๆ ว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ มีอะไรซุกซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า เป็นคนจริงใจจริงๆหรือเปล่า ต้องการที่จะร่วมหุ้นลงทุนพัฒนางานไปพร้อมๆกับเราจริงๆหรือเปล่า หรือมาแค่ฉาบฉวย อะไรแบบนั้นนะคะ ยังไม่ต้องลงลงทุนอะไรกับเขา แต่ว่าให้ศึกษาเรียนรู้ นิสัยใจคอกันไปก่อนในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อไปใบที่แปดไพ่มรณะนะคะ มรณะของชาวกุม อู้ดีแล้วค่ะ ดวงดีแล้ว อึมครึมมาตลอดเลยเนาะ มาถึงกลางเดือนไปช่วงกลางกลางเดือนพฤศจิกา ชีวิตเริ่มสุขสว่าง เริ่มหาทางออก เริ่มเจอทางแก้ปัญหา เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้น Wheel of Fortune เป็นไพ่ Major อีกแล้ว ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จ การได้รับมรดก ตำแหน่งมรณะ หมายถึงความตาย หมายถึงอุบัติเหตุ หมายถึงการสูญเสีย หมายถึงการต่างประเทศ หมายถึงนวัตกรรมเครื่องมือสื่อสาร เทคโนโลยี แล้วก็หมายถึงการได้รับมรดกด้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกจากปู่ย่าตายาย พ่อแม่หรือเอ่อ บรรพบุรุษที่เสียไปแล้วเนี่ยอาจจะมีการโอนที่โอนทางอะไรให้กัน มรดกตรงนี้เป็นได้ทั้งแก้วแหวนเงินทอง เป็นได้ทั้งของเก่าของบูชาของล้ำค่าของหายาก เป็นได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์ตึกรามบ้านช่อง เป็นได้ทั้งที่ดิน เป็นได้ทั้งรถรา เป็นได้ทั้งมรดกทุกสิ่งอย่าง มรดกทางปัญญาก็ได้มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลยนะคะ เพียบพร้อมเต็มไปด้วยสติปัญญา คุณอาจจะได้รับมรดกทางปัญญาเช่นการถูกส่งตัวไปเรียน การถูกส่งตัวไปอบรมสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่ แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ เหมือนไปเจอ guideline ที่ดีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปสู่อีกวิถีใหม่หนึ่งได้ที่ที่มั่งคั่งร่ำรวยที่ประสบความสำเร็จที่มีความสุขมากกว่าเดิมหลายขุมหลายเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่มรณะเป็นไพ่ที่ดีมากเน้นๆการได้รับมรดกนะได้รับการสื่อสารได้รับข่าวสารอาจจะยังไม่โอนที่โอนทางกันตอนนี้แต่มีการส่งสารมาบอกว่าเออเดี๋ยวเธอจะได้รับอันนี้อันนี้นะประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีบางคนจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศบางคนจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดนนะคะเพราะว่าคุณมีไพ่เดทขึ้นมาไพ่เดทคือการตายตายแล้วเกิดใหม่เปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีชีวิตแบบใหม่ๆนะคะ มาดูใบที่เก้าภพสุภะสุภะของชาวกุมค่ะ ภพสุภะเป็นไพ่ของไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เป็นไพ่ของความทุกข์ความไม่สบายใจหรือความกังวลหรือความขี้เหงาก็ได้ผู้อ่านมองว่าคุณจะรู้สึกคุณเป็นคนขี้เหงามากเลยอะ <laughs> ในช่วงพฤศจิกายนถ้าไม่ใช่ขออภัยนะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวกุมมีเป็นทั่วโลกเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ล้านคนใช่ไหมแต่ส่วนมากนะผู้อ่านมองว่าชาวกุมช่วงพฤศจิกาคุณจะอารมณ์ขี้เหงาอารมณ์เหมือนพระเอกนางเอกซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าอกหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น เหงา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 หมดเลยเหงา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 ว่าสี่เหงาใหญ่ๆเลยไพ่เมเจอร์ออกอารมณ์เหงาหรือชอบปลีกวิเวกได้อยู่เอ่อมีเหตุได้ต้องอยู่ตามลำพังคนเดียวบ่อยๆเอ่ออะไรแบบนี้นะคะถ้ามีคนรักเนี่ยก็เหมือนต่างคนต่างอยู่เหมือนมีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมันจะออกแนวประมาณนั้นทีนี้ไพ่สุภาเนี่ยเป็นไพ่ตำแหน่งที่ดีผู้อ่านมองว่าคุณเครียดกับบางสิ่งบางอย่างโดยอยากให้คุณขจัดพลังงานตรงนี้ออกไปนะคะหรือบางท่านอาจจะเครียดเรื่องสุขภาพของตัวเองเพราะว่าคุณเป็นคนคิดมากนะคะคิดเยอะแล้วก็ขี้เหงาบางทีอยู่คนเดียวมันฟุ้งซ่านไงคิดมากเรื่องสุขภาพของตัวเองเอ่อมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกช่องท้องระบบลำไส้วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายหรือดวงตามองไม่ชัดอะไรแบบนี้นะคะหรือรู้สึกปวดปวดหลังส่วนล่าง ตรงเหนือก้นกบขึ้นมาเพราะไม่รู้ว่าตรงไม่รู้ว่าเรียกว่าบริเวณอะไร <laughs> ตรงประมาณนั้นมันจะปวดมันจะหน่วงรวมไปถึง บ่าไหลไล่ไปตรงท้ายทอยแล้วขึ้นไปที่กกหูแล้วก็ขึ้นไปหาสมองเอ่อศีรษะซีกเดียวหรืออะไรแบบนี้นะคะมันมีอาการประมาณนั้นทำให้คุณเครียดกับกับบรรยากาศของสภาพสภาพร่างกายหรือเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะความสุขของเราเป็นของตัวเรานะคะบางท่านนะบางท่านผูกความสุขของตัวเองไว้กับคนอื่นมากจนเกินไปคิดเยอะเรื่องคนอื่นคิดเยอะเรื่องรอบตัวคิดเยอะเรื่องเอ่อคำพูดต่างๆนานาหรือบางคนเจอกระแสดราม่าอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อยากจะให้ปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ออกไปเพราะว่าไพ่ที่ดีๆของคุณอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณบรรพบุรุษบุญกุศลที่คุณสั่งสมมาก็ช่วยคุ้มครองคุณกำลังจะนำพาคุณไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะขจัดความเครียดออกไปขจัดพลังงานลบออกไปอะไรที่หมองหม่นที่อยู่ที่บ้านเน้นๆเลยที่บ้านอะไรที่มันเก่าๆอะไรที่มันหม่นๆอะไรที่เราไม่ได้ค่อยปัดกวาดเช็ดถูขอให้ขจัดตรงนั้นออกไปปัดกวาดเช็ดถูให้เอี่ยมให้อ่องนะคะเหมือนไพ่พันธุของคุณนะมันจะมันจะได้เปิดโชคลาภเข้าสู่เรานะคะโอเคมาใบที่สิบเรื่องกรรมะการงานนะคะไพ่พระฤาษีตัวตนของคุณชาวกุมเนี่ยใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานนะบางคนเกษียณอายุงานได้หยุดพักผ่อนสักทีตรากตรำมานานแล้ว ขอดูไพ่การงานของชาวลัคนากุมราศีกุมหน่อยค่ะ ไพ่เจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบเนี่ยหน้าที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จเพราะตัวตนของคุณดีและคุณมีหกไม้เท้าตรงนี้แต่ให้ระวังคนที่เอาเปรียบในที่ทำงานด้วยนะคะสถานเอ่อบุคคลที่อยู่ในสถานที่ทำงานของคุณบางคนแอบนินทาคุณนะเนี่ย บางคนแอบนินทาบางคนแอบเอาเปรียบเวลาเจ้านายอยู่เนี่ยขยันจังเลยแต่เวลาเจ้านายไปแล้วให้คุณทำงานอยู่คนเดียวแอบไปงีบหลับ <laughs> อะไรประมาณนี้ก็จะมีคนประเภทนี้อยู่รอบๆตัวคุณทำให้คุณรู้สึกเบื่อหรือเปล่าเบื่อสังคมไม่อยากเจอใครเลยเจอแต่คนประเภทนั้นเจอแต่คนพันนั้นไม่อยากเจอใครอยากอยู่เงียบๆทำงานกินข้าวตามลำพังตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหนื่อยหน่ายกับ นิสัยของคนอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าทำนายในแง่ลบเกินไปก็อย่าว่ากันนะเพราะไพ่มันออกมาแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่พลังงานส่วนตัวเพื่อนๆไม่ต้องเครียดนะคะเราฟังเพื่อเป็นแนวทางพอรู้แบบนี้แล้วเราจะป้องกันยังไงไม่ให้สิ่งแย่ๆมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการช่างเกี่ยวกับการซ่อมเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เป็นเอ่อของเหล็กของแหลมอะไรเงี้ยให้ต้องระมัดระวังต้องให้ระมัดระวังอย่าเผลอเลยอย่าประมาทให้มีสมาธิถ้าง่วงลุกไปล้างหน้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์อ่ะมันมีโอกาสถ้าหากว่าเราเผลอเลยหรือเราสะเพร่าหรือเราพลาดไปนิดเดียวมันมีโอกาสที่จะได้รับอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บได้นะคะเพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆบางคนทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาทไปนิดนึงเนี่ยมันมันมันเอาคืนยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไพ่เผลอเลยมันเป็นไพ่ของคนที่ไม่ระแวดระวังอะไรเป็นไพ่ของคนที่ทำอะไรดุมๆๆๆตามใจแล้วก็เกิดผลร้ายตามมาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตือนกันว่าขอให้มีสติขอให้มีสมาธิในการทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องกลเครื่องไกรรถราอะไรพวกนี้นะคะถ้าในแง่ของบุคคลก็เจอคนเจ้าเล่ห์เอาเปรียบ ต่อไปใบที่สิบเอ็ดลาภะนะคะ ว้าว โชคของคุณมีเยอะมาก ไม่ใช่ว่าผู้อ่านทำนายแบบนี้แล้วโอ้มีแต่สิ่งไม่เป็นมงคลจังเลยแม่หมอท้อจังเลยฟังแล้วอย่านะคะ อย่า เพราะว่ามันเป็นแค่การเตือนไม่ให้เราประมาทเท่านั้นเอง แต่โชคลาภของคุณมันมีเยอะมากนะคะไพ่พระฤาษีขึ้นมาก็คือเต็มไปด้วยบุญกุศลเต็มไปด้วยสิริมงคลเต็มไปด้วยโชคลาภแล้วว่าเป็นไพ่ของครูบาอาจารย์เป็นไพ่ของ คนมีสติปัญญาดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วไพ่โชคลาภของคุณมาเป็นแบบนี้ ไพ่ราชาถือถ้วย ราชาถือถ้วยคือคนที่จะเต็มเปี่ยมอุดมไปด้วยความสุขความสบายใจ ความอิ่มเอมเปรมปรี มีเงินกิน มีเงินใช้ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากเที่ยวไหนก็ได้เที่ยว อยากทำอะไรก็ได้ทำ ยังไงก็มีโชคลาภเข้ามาแน่นอน มีไพ่ The Wheel มาแบบนี้นะคะ ความสุข ความสุข ความสบายใจจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ใบที่สิบสองวินาศ ว้าว ได้ไพ่ดีค่ะ ราเอออัศวินไม้ ภพวินาศเนี่ย อัศวินไม้มาบอกข่าวอะไร มาบอกข่าวว่าความสุขความสบายใจของคุณกำลังจะเดินทางมาสู่คุณ คุณก้มหน้าหันหลังแบบนี้ อันนี้ไพ่ที่วนมาจบที่ภพวินาศนะคะเนี่ยค่ะ คนที่เต็มไปด้วยความสุข คนที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอิบ อิ่มเอม มีความสุขอะ หรรษารื่นเริง แต่ว่าไม่ได้รื่นเริงแบบกระตู้วูออกงานสังคมเบี่ยงเบี่ยงอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นความรื่นเริงที่อยู่ในอารมณ์ลึกๆ นิ่งๆ เงียบๆ แต่มีความสุขความสุขเหล่านั้นน่ะกำลังจะเดินทางมาสู่คุณ ความวุ่นวาย ความเจ็บปวด หรืออะไรบางอย่างมันจะถูกขจัดออกไปนะคะ จากอัศวินไม้ใบนี้ เพราะว่าอัศวินไม้เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยธาตุไฟ ธาตุไฟคือพลังชีวิตนะคะ กระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉง หยุดเศร้า หยุดคิดอะไรในแง่ลบ อะไรแบบเนี้ย แล้วลุกขึ้นมาแบบว่าทำตัวให้มีความสุข ทำตัวให้มีชีวิตชีวา เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง ความสุขจะบังเกิดขึ้นกับคุณ โชคลาภ โชคลาภอันยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย ใบเนี้ยนะคะ ที่ดินมรดกทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สมบัติมหาศาลมากมายนะคะ ที่จะเอ่อเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ มาดูไพ่ สามใบปิดท้ายเป็นไพ่แนะนำ เอ้ยไม่ใช่ปิดท้ายสิ เดี๋ยวเราดูเรื่องความรักคนโสดด้วยนะคะ ขอสามใบแนะนำต่อจากสิบสองภพตรงนี้หน่อยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวกุมบ้าง สี่ไม้เท้าเห็นไหม ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง และความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน กำลังจะมีมาสู่คุณ คุณจะมี คุณจะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้าน อ่ะ ไพ่เดอะมูนเนี่ยเห็นไหมคะใบเดิม ใบเดิม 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 ความ ความทุกข์ใจทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบสุดท้ายก่อนนะคะ เด็กดาบเนี่ยค่ะ เด็กดาบหมายถึงการส่งสาร การสื่อสาร การส่งข่าวนะคะ เนี่ยค่ะ คุณจะขจัดเอาความทุกข์ความความโศกเศร้าหมองเศร้าอะไรออกไปได้ทั้งหมด แล้วชีวิตของคุณจะพบเจอแต่ความสุขความมั่นคง อย่าเก็บพลังงานลบๆเอาไว้ในใจมากจนเกินไป แค่นั้นเองนะคะ มาดูเรื่องความรักบ้าง ความรักของคนโสดนะคะ ความรักคนโสดชาวกุมค่ะ สามดาบ สามดาบเป็นไพ่อกหักนะ โอ้ Chariot ไพ่ต่างชาติ ไพ่ขุนศึก แล้วก็แปดดาบ ความรักคนโสดผู้อ่านมองว่าคุณเลือกที่จะโสดนะคะ มีคนเข้ามาไหม ดูเหมือนว่ามี เพราะว่าเป็น Chariot ขุนศึกยกทัพมาเนี่ย มีโอกาสที่จะได้รู้จักได้เจอกับชาวต่างชาติก็ได้ คนที่เข้ามานะคะ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ เป็นทหารตำรวจ เป็นข้าราชการ เป็นสายอาชีพไหนก็ตาม พ่อค้า ข้ามถิ่นข้ามแดนมานะคะ หรือผ่านโลกออนไลน์มาก็ได้ แต่คนที่เข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนใจร้อน เขาเป็นคนเอาแต่ใจ เขาเป็นคนอยากได้อะไรต้องได้ มันเหมือนกับรู้สึกว่ามันเข้ากับคุณไม่ได้ คุณเป็นพระฤาษี คุณใจเย็น คุณนิ่ง คุณสงบ คุณอดทนอดกลั้นสูงมาก คุณมีแม่ชี คุณเป็นพระฤาษีกับเป็นแม่ชี แต่เขาเป็นนักรบอะ อารมณ์ต่างกันมาก นิสัยต่างกันมาก ทัศนคติต่างกันมาก แล้วมันเข้ากันไม่ได้ มันเป็นสามดาบตรงนี้นะคะ อึดอัด คบกันแล้วอึดอัด เจอกันแล้วอึดอัด รู้สึกว่าต่อให้มีแรงดึงดูด เรื่องรูปร่างหน้าตาหรือ เอ่อ เอ่อ ฐานะ เรื่องหน้าที่การงาน โอ้โห ใช่เลย อะไรเงี้ย แต่พอมาเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอแล้วมันไปกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงพฤศจิกายนเนี้ย เราโสดต่อดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง <laughs> ความปลอดภัยในที่นี้หมายถึงว่าความปลอดภัยทางด้านความรู้สึกนะคะ แล้วมันจะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึก ไม่ต้องเสียเวลา อ่า โอเค สำหรับชาวกุมราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประมาณนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขออภัยไว้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอให้ชาวกุมมีความสุขมากๆ ขอให้คุณได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่ เหมือนไพ่ เอ่อ The Wheel of Fortune ใบนี้นะคะ มหาโชคมหาลาภเลยแหละที่กำลังจะมาสู่คุณนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปเดือนธันวาคมค่ะ สวัสดีค่ะ